เกาหลีเหนือส่งอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนมุ่งหน้าสู่กรุงโซล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดรนขนาดเล็ก ห้า ลำ ความยาวปีกประมาณ สอง เมตร เข้ามายังพื้นที่ห้ามบินรัศมี สามจุดเจ็ด กิโลเมตร ก่อนที่จะมุ่งหน้าสู่กรุงโซล เพื่อบินสังเกตการณ์ใกล้กับทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้นานกว่าหลายชั่วโมง สถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีในขณะนี้ถือว่าผันผวนมากที่สุดในรอบ ห้า ปี และดูเหมือนว่าสถานการณ์กำลังจะเลวร้ายลงไปอีก แม้ว่าเกาหลีเหนือจะหยอกเย้ากับเกาหลีใต้แบบนี้อยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าหากนับจำนวนการซ้อมรบและยิงขีปนาวุธ จะพบนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธไปแล้วกว่า เก้าสิบ ลูก ขณะเดียวกันขีปนาวุธที่เกาหลีเหนือยิงออกไปก็พุ่งไปตกที่เกาะญี่ปุ่นหลายสิบลูก จนทางญี่ปุ่นต้องประกาศเพิ่มงบประมาณกระทรวงกลาโหมสูงที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง แม้จะเป็นเรื่องยากที่จะถอดรหัสว่าการกระทำต่างๆของเกาหลีเหนือนั้นมีเป้าหมายอะไรกันแน่ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ย่อมทำให้ความตึงเครียดระหว่างเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน แต่ว่าจะถึงขั้นปะทุเป็นสงครามหรือไม่ ติดตามได้ในรายการ Key Message ครับ ทันทีที่เกาหลีเหนือส่งโดรนข้ามฝั่งมายังเกาหลีใต้ ยุนซอกยอน ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้เรียกประชุมคณะรัฐมนตรีด่วน เพื่อเตรียมสร้างโดรนขนาดเล็กไว้โต้ตอบการรุกรานของเกาหลีเหนือ รวมถึงหารือกับสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ เพื่อพิจารณาระงับข้อตกลงทางทหาร ที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนก่อน อย่างมุนแจอิน เคยทำไว้กับคิมจองอึน ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือเมื่อปี สองพันสิบแปด เพราะมองว่าการกระทำเช่นนี้มีเจตนายั่วยุอย่างชัดเจน ถ้าไปดูเงื่อนไขหลักในข้อตกลงทางทหารของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ก็คือการหยุดพฤติกรรมที่เป็นปรปักษ์ จัดตั้งเขตห้ามบินตามแนวพรมแดน และกองทัพของสองประเทศจะรื้อด่านตรวจและร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดในเขตปลอดทหาร โดยจุดประสงค์ของข้อตกลงนี้เกิดขึ้นเพื่อลดความตึงเครียดทางทหารกันในพื้นที่ชายแดน ห้า มกราคมที่ผ่านมาตัวแทนของรัฐบาลเกาหลีเหนือออกมายืดอกรับครับว่าโดรนห้าลำเป็นของเกาหลีเหนือจริง ซึ่งทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้ตกเป็นเป้าวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก เพราะว่านี่คือการแสดงออกให้เห็นถึงความไร้ความสามารถในการปกป้องประเทศ สำนักข่าวยอนฮับถึงกับเขียนข่าวว่าการจู่โจมด้วยโดรนของเกาหลีเหนือทำให้เห็นว่าเกาหลีใต้ไม่พร้อมที่จะตรวจจับติดตามและยิงโดรนขนาดเล็กให้ตกได้ แรงกดดันจากหลายทางทำให้ลีจองซอกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ต้องออกแถลงการขอโทษประชาชนต่อความหละหลวมและความผิดพลาดที่ไม่สามารถยิงโดรนของเกาหลีเหนือให้ตกลงได้ก่อนที่จะประกาศว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าทางกระทรวงจะทุ่มงบประมาณกว่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านวอนหรือว่าคิดเป็นเงินไทยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีอย่างอาวุธเลเซอร์และเครื่องส่งสัญญาณรบกวนการบินของอากาศยานไร้คนขับโดยเฉพาะซึ่งทางองค์การบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐหรือว่า เอฟ เอ เอ ก็ได้บรรลุข้อตกลงเป็นพันธมิตรร่วมกับสำนักงานการบินพลเรือนเกาหลีในการพัฒนาและปฏิบัติการด้านอากาศยานแล้วโดยจะแบ่งปันความรู้และเทคโนโลยีระหว่างกันเช่นการพัฒนาบริการขนส่งเครื่องบินพลังงานแบตเตอรี่ที่สามารถบินขึ้นและลงจอดในแนวดิ่งได้ เมื่อย้อนไปดูนโยบายทางการทูตของประธานาธิบดียุนซอกยอนจะพบว่าในช่วงหาเสียงเลือกตั้งเขายืนยันจะใช้นโยบายที่แข็งกร้าวกับเกาหลีเหนือเน้นผูกมิตรการค้าและทางทหารกับสหรัฐทั้งยังมีการซ้อมรบและติดตั้งระบบต่อต้านขีปนาวุธของสหรัฐควบคู่กับเน้นการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับญี่ปุ่นรวมถึงหาทางทำให้เกาหลีเหนือปลดอาวุธนิวเคลียร์ให้ได้ ชาด ออคาโร ซี อี โอ ของ Cordialis Group บริษัทด้านการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลที่เชี่ยวชาญในประเด็นที่ส่งผลกระทบโดยตรงและโดยอ้อมต่อเกาหลีเหนือยังมองด้วยว่าเมื่อพิจารณาถึงความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นในระหว่างสองเกาหลีมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเผชิญหน้าทางทหารอีกครั้งโดยในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เกาหลีใต้กับสหรัฐมีแผนซ้อมรบกันต่อเนื่อง สิบเอ็ด วันแบบไม่หยุดพักเป็นครั้งแรกแถมประธานาธิบดียุนซอกยอนยังเปิดเผยนะครับว่าเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาอยู่ระหว่างการหารือเพื่อวางแผนและจัดการฝึกซ้อมด้านนิวเคลียร์ร่วมกันโดยจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐแต่การวางแผนการแบ่งปันข้อมูลและการฝึกจะเป็นการดำเนินการร่วมกันระหว่างสองประเทศ จึงมีความเป็นไปได้ว่าหากปีนี้เกาหลีเหนือยังคงรุกล้ำอาณาเขตของเกาหลีใต้อีกครั้งข้อตกลงเมื่อปี สองพันสิบแปด อาจจะขาดสะบั้นลงจริงๆทั้งสองประเทศต้องส่งทหารกลับเข้าประจำการในเขตชายแดนและอาจเกิดการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงในเขตห้ามบินหรือว่าอาจพบเห็นการส่งใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อข้ามพรมแดนอีกก็เป็นไปได้ นอกจากความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้จะไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับความตึงเครียดระหว่างเกาหลีเหนือกับญี่ปุ่นเองก็ดูจะหนักหนาสาหัสไม่แพ้กันเพราะว่าตลอดปี สองพันยี่สิบสอง ที่เกาหลีเหนือซ้อมรบด้วยการยิงขีปนาวุธเกือบ หนึ่งร้อย ลูกมีหลายสิบลูกครับข้ามมายังเกาะญี่ปุ่นจนหลายครั้งรัฐบาลต้องประกาศแจ้งเตือนประชาชนด้วยการเปิดสัญญาณเตือนภัยและทำให้ญี่ปุ่นต้องปรับมาตรการด้านความปลอดภัยใหม่แบบยกเซต ฟูมิโอะ คิชิดะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้ประกาศเพิ่มงบประมาณกระทรวงกลาโหม สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จากเดิมที่มีอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตามเกณฑ์ที่องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่า นาโต้กำหนดไว้ ซึ่งนับว่าเป็นการทุ่มงบสูงที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง แน่นอนครับว่าการปรับยุทธศาสตร์ครั้งนี้ของญี่ปุ่นมีความน่าสนใจอยู่หลายด้าน เช่นรัฐบาลญี่ปุ่นจะเพิ่มขีปนาวุธพิสัยไกลกว่า หนึ่งพัน ลูกที่ยิงไกลไปถึงเกาหลีเหนือและพื้นที่บางส่วนของจีน หรือว่าการพิจารณาข้อตกลงจัดซื้อขีปนาวุธโทโมฮอคที่ยิงไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร รวมถึงร่วมมือกับสหรัฐเพื่อพัฒนาเทคโนโลยี เช่นระบบการจัดเก็บข้อมูล ปัญญาประดิษฐ์ คอมพิวเตอร์ควอนตัม และเพิ่มพื้นที่เก็บอาวุธเหล่านี้ด้วยการวางแผนสร้างคลังอาวุธ หนึ่งร้อยสามสิบ แห่งให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบห้า ไม่เพียงเท่านี้ครับ ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น และริชีสุนัก นายกรัฐมนตรีของอังกฤษ ยังร่วมลงนามในข้อตกลงด้านยุทธศาสตร์และการป้องกัน ซึ่งจะทำให้กองทัพของสหราชอาณาจักรสามารถเข้าประจำการในญี่ปุ่นได้ เมื่อรัฐบาลญี่ปุ่นออกแถลงการถึงประเด็นดังกล่าว เสียงตอบรับก็ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายครับ โดยจากการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง จะพบว่าชาวญี่ปุ่นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนนโยบายที่เพิ่มความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศ ส่วนฝั่งที่ไม่ค่อยพอใจจะมีเหตุผลหลักๆมาจากการตั้งคำถามว่ารัฐบาลจะนำเงินจากไหนไปทุ่มกับการซื้ออาวุธ ต้องเก็บภาษีประชาชนเพิ่มจากเดิม หรือรัฐบาลจะปรับลดงบประมาณส่วนอื่นแทน อีกหนึ่งเสียงที่ไม่พอใจอย่างยิ่งกับแผนยุทธศาสตร์ฉบับใหม่ย่อมไม่พ้นทางเกาหลีเหนือครับ โดยโฆษกกระทรวงต่างประเทศของเกาหลีเหนือออกมาประณามการกระทำดังกล่าวว่าเป็นการเลือกเดินทางผิดและเดินในเส้นทางที่อันตราย อีกทั้งยังแสดงความคิดเห็นว่าการกระทำของญี่ปุ่นจะส่งผลต่อความมั่นคงในเอเชียตะวันออก เพราะว่าญี่ปุ่นเลือกใช้แผนโจมตีมากกว่าการป้องกันประเทศ ตัวแทนรัฐบาลเกาหลีเหนือยังตำหนิครับว่าสหรัฐคือส่วนสำคัญที่สร้างความแตกแยกในทวีปเอเชีย เพราะว่าสามารถคาดเดาได้อย่างง่ายดายว่าญี่ปุ่นก็ยังคงซ้อมรบกับกองทัพสหรัฐไปตลอดปีนี้ และยังกล่าวหาว่าสหรัฐเป็นผู้ยุยงให้ญี่ปุ่นสะสมอาวุธเพิ่มเติมเพื่อให้ญี่ปุ่นรุกรานชาติอื่น อย่างไรก็ตามครับแม้เกาหลีเหนือจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ญี่ปุ่นทุ่มงบด้านการทหาร แต่ว่าความขัดแย้งเรื่องข้อพิพาทด้านดินแดนระหว่างรัสเซียกับจีนก็นับเป็นอีกเหตุผลสำคัญเช่นกัน เพราะว่าเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ญี่ปุ่นต้องส่งเครื่องบินรบไปยิงสกัดเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียและจีนที่ร่วมกันทำภารกิจลาดตระเวนใกล้กับทะเลญี่ปุ่น ขณะที่ทางด้านเกาหลีเหนือก็เร่งพัฒนาเทคโนโลยีการทหารไม่แพ้กัน เห็นได้จากการที่สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลเกาหลีเหนือ เผยแพร่แถลงการของคิมโยจอง น้องสาวของผู้นำสูงสุดคิมจองอึน ว่ากำลังพัฒนาระบบขีปนาวุธพิสัยไกลให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงโครงการดาวเทียมสอดแนมที่คาดว่าจะสำเร็จภายในเดือนเมษายน สองพั พันยี่สิบสาม นอกจากการทุ่มงบเพื่อเตรียมรับมือกับภัยคุกคาม รัฐบาลญี่ปุ่นก็ยังวางแผนว่าในการประชุมสุดยอดกลุ่มมหาอำนาจทางอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจโลก เจ็ด ประเทศ หรือว่า จี เจ็ด ที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพในเดือนพฤษภาคมที่เมืองฮิโรชิมาจะแสดงจุดยืนเรื่องการปลดอาวุธนิวเคลียร์และกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐในการสร้างพันธมิตรระดับทวิภาคีในประเด็นอินโดแปซิฟิกให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ถ้าหันมาดูความสัมพันธ์ของเกาหลีเหนือและสหรัฐนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเกาหลีเหนือท้าทายด้วยการซ้อมยิงขีปนาวุธข้ามทวีป ซึ่งเป็นอาวุธที่มีพิสัยไกล ระดับยิงไปได้ไกลถึงบางรัฐในสหรัฐ และสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์เพื่อโจมตีเป้าหมายได้ ลอยออสติน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ออกมาเตือนนะครับว่า หากเกาหลีเหนือยังคงใช้อาวุธนิวเคลียร์แบบไร้ยุทธศาสตร์ ก็รังแต่จะทำให้ระบอบคิมสิ้นสุดลงด้วยตัวเอง หลังจากนั้นสหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่นก็ประกาศคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนาอาวุธของประเทศ แต่นักวิเคราะห์มองว่าการที่สหรัฐพร้อมด้วยชาติพันธมิตรออกมาตรการคว่ำบาตรต่อเกาหลีเหนือมาหลายสิบปี อาจไม่สามารถช่วยระงับภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือได้มากนัก เพราะว่ามาตรการที่ออกมานั้นมันยังเข้มแข็งไม่มากพอ ส่วนใหญ่เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ทางที่ดีก็ควรมุ่งเป้าไปที่รายได้ของประเทศเกาหลีเหนือจะดีกว่า อย่างไรก็ตามครับสหรัฐก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับการพัฒนาอาวุธของเกาหลีเหนือนะครับ เพราะว่าล่าสุดตัวแทนกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนยืนยันว่าพวกเขาจะจับตาดูเกาหลีเหนืออย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะข้อสงสัยว่าเกาหลีเหนือกำลังเพิ่มจำนวนอาวุธเคมีและอาวุธชีวภาพผิดกฎหมาย เพราะสหรัฐเชื่อว่าเกาหลีเหนือครอบครองคลังอาวุธเคมีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทำให้สหรัฐต้องทำงานกับพันธมิตรในภูมิภาคอย่างใกล้ชิด เพื่อยับยั้งการเพิ่มจำนวนของอาวุธดังกล่าวนอกจากการเฝ้าจับตาดูการพัฒนาอาวุธชีวภาพ ในแง่การบังคับใช้กฎหมายก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ เพราะว่าช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง สหรัฐพิจารณาร่างกฎหมาย Otto Warmbier Countering North Korea Censorship and Surveillance Act of สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตั้งชื่อตามนักศึกษาอเมริกันที่ไปท่องเที่ยวในเกาหลีเหนือ แต่ว่าถูกจับตัวและก็สั่งจำคุกโทษฐานเป็นสายลับ ก่อนจะเสียชีวิตลงหลังจากถูกส่งตัวกลับมาที่สหรัฐ สหรัฐทุ่มงบประมาณกว่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ไปกับกฎหมายดังกล่าว เพื่อทำลายโฆษณาชวนเชื่อของเกาหลีเหนือ โดยการส่งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกภายนอก ให้คนเกาหลีเหนือที่ถูกปิดกั้นข้อมูลข่าวสาร ได้เห็นโลกอีกมุมหนึ่ง ร่างกฎหมายนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งฝ่ายเห็นด้วยและก็ฝ่ายไม่เห็นด้วยครับคนที่เห็นด้วยมองว่าเกาหลีเหนือมีการปิดกั้นข้อมูลข่าวสารจากภายนอกจริงและหากมองเรื่องสิทธิมนุษยชนทุกคนก็ควรมีสิทธิ์ได้รับรู้ความเป็นไปของโลก ขณะที่ฝ่ายไม่เห็นด้วยแสดงความกังวลครับว่าหากยืนยันที่จะส่งข้อมูลจากภายนอกให้ชาวเกาหลีเหนือสหรัฐได้คิดถึงกรณีที่ประชาชนเหล่านั้นจะถูกรัฐบาลเกาหลีเหนือจับได้หรือไม่เพราะว่าโทษฐานของการครอบครองข้อมูลจากภายนอกนั้นเกินกว่าจะให้อภัยได้ผู้คนที่นั่นอาจถูกตัดสินจำคุกถูกนำตัวเข้าไปในค่ายแรงงานหรือว่าแม้กระทั่งการซ้อมทรมานที่ประเมินดูแล้วอาจจะได้ไม่คุ้มเสียและอยากให้รัฐบาลสหรัฐเน้นเรื่องการเจรจากับรัฐบาลเกาหลีเหนือมากกว่า ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับเว็บไซต์ Radio Free Asia ได้ลงข่าวความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือจากแหล่งข่าวไม่ประสงค์ออกนามที่แจ้งว่าประชาชนเกาหลีเหนือทุกคนถูกสั่งห้ามใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างเข้าร่วมประชุมโฆษณาชวนเชื่อโดยการประชุมโฆษณาชวนเชื่อนั้นคือชื่อที่สำนักข่าวต่างประเทศส่วนใหญ่เรียกกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นในเกาหลีเหนือซึ่งแหล่งข่าวระบุว่าจริงๆแล้วการประชุมนี้มักถูกเรียกว่าการศึกษาพิเศษเพื่อทบทวนนโยบายของรัฐบาลที่ประชาชนทุกคนจำเป็นต้องเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวเมื่อถึงเวลาประชุมผู้คนจะมารวมตัวกันในห้องโถงขนาดใหญ่หรือว่าหอประชุมเพื่อชมภาพยนตร์หรือว่าฟังคำปราศัยจากเจ้าหน้าที่รัฐที่อธิบายถึงความสำคัญของรัฐบาลเพื่อเผยแพร่เรื่องราวเชิดชูรัฐบาลและเน้นย้ำถึงอุดมการณ์ที่ผู้นำสูงสุดยึดถือ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม คือเจ้าที่รัฐสั่งห้ามนำโทรศัพท์มือถือเข้าไปประชุมทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็สามารถนำเข้าไปได้ตามปกติ แหล่งข่าวคนหนึ่งให้สัมภาษณ์นะครับว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มีการเรียกเก็บมือถือก่อนเข้าร่วมการบรรยาย ดูเหมือนมาตรการนี้จะยังคงเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆแต่เมื่อประชุมเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะคืนโทรศัพท์มือถือให้กับเรา เมื่อมีการห้ามนำโทรศัพท์มือถือเข้าแค่ตอนประชุมหลายฝ่ายจึงลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่ารัฐบาลเกาหลีเหนืออาจกำลังป้องกันไม่ให้ประชาชนถ่ายคลิปหรือบันทึกภาพเนื้อหาสาระที่อยู่ในวาระการเรียนการสอนเนื่องจากกลัวข้อมูลหลุดออกไปยังต่างประเทศหรือไม่และยังคงเป็นที่ถกเถียงกันต่อไปว่าการเปลี่ยนกฎเกณฑ์ครั้งนี้มีความเกี่ยวข้องกับนโยบายต่อต้านโฆษณาชวนเชื่อของสหรัฐมากน้อยแค่ไหน แม้จะเป็นเพียงแค่เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่การปรับตัวเปลี่ยนแปลงหลายอย่างของรัฐบาลเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและสหรัฐสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดทางการทูตที่อาจส่งผลกระทบไปทั่วโลกหลายฝ่ายต่างพยายามหาแนวทางป้องกันอธิปไตยของตัวเองและโจมตีนโยบายการพัฒนากองทัพของฝ่ายตรงข้ามที่อาจทำให้ภาพรวมของความขัดแย้งในปีนี้จริงจังและเข้มข้นกว่าที่ผ่านมา ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message มีการแลกเปลี่ยนความเห็นและก็ข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ